โลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ววิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมีความสำคัญอย่างยิ่งแต่เราจะละเลยหรือไม่ให้ความสนใจกับการศึกษาสำหรับผู้ที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษไม่ได้
Ramadan Journey วันนี้นะคะ เรามีเรื่องราวดีๆ มานำเสนออีกแล้วค่ะ วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนเกษมพิทยานะคะ ตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิท 71 ซึ่งนอกจากโรงเรียนเกษมพิทยาจะเปิดสอนสำหรับนักเรียนปกติในระดับอนุบาล จนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลายแล้วนั้น โรงเรียนเกษมพิทยายังเห็นความสำคัญ ถึงโอกาสและความเสมอภาคของทางการศึกษาสำหรับผู้พิการ และเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เรามาทำความรู้จักกับโครงการนี้กันเลยค่ะ
ประเทศไทยนะครับให้ความสำคัญเรื่องของการจัดการศึกษาสำหรับผู้พิการนะครับมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับเรามีพระราชบัญญัตินะครับการศึกษาว่าด้วยคนพิการนะครับปี 2551 ซึ่งได้ระบุชัดเจนนะครับว่าจะต้องจัดการศึกษาให้กับผู้พิการนะครับซึ่งครอบคลุมไปถึงในเรื่องของเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ 6 ประเภทด้วยกันทั้งบกพร่องการได้ยินบกพร่องการมองเห็นนะครับบกพร่องการเรียนรู้บกพร่องทางด้านสติปัญญาออทิสติกแล้วก็บกพร่องในเรื่องของอารมณ์ตั้งแต่ปี 2541 นะครับโรงเรียนเกษมพิทยาเราเป็นโรงเรียนเอกชนแรกๆครับที่เราเห็นความสำคัญนะครับในการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษเราเริ่มรูปแบบในเรื่องของการจัดการเรียนรวมคือให้นักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษเรียนร่วมกับเด็กปกติเพื่อให้เขามีโอกาสในการเข้าถึงระบบการศึกษาเพื่อให้เขามีโอกาสได้ใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนนะครับที่เป็นเด็กปกตินะครับแล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขต้องเรียนตรงๆเลยครับว่าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความทุ่มเทและเรามีความตั้งใจอย่างยิ่งนะครับที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาสำหรับผู้พิการและเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษเนี่ยให้เต็มที่มากที่สุดทั้งในเรื่องของ1คือเรื่องของหลักสูตรนะครับหลักสูตรซึ่งจะต้องเป็นหลักสูตรที่เน้นในเรื่องของการพัฒนานักเรียนเป็นรายบุคคลนักเรียนแต่ละคนจะมีข้อจำกัดมีความบกพร่องที่แตกต่างแล้วก็หลากหลายกันมากเพราะฉะนั้นในรูปแบบของการจัดหลักสูตรนั้นก็จะต้องให้เหมาะสมกับสภาพการเรียนรู้ของนักเรียนด้วยนะครับประเด็นที่2ในเรื่องของครูผู้สอนนะครับเราได้มีการเทรนนะครับคุณครูการศึกษาพิเศษนะครับโดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่ดูแลในเรื่องของการศึกษาพิเศษนะครับอย่างมูลนิธิแสงสว่างนะครับหรือคุณหมอจากโรงพยาบาลจุฬาก็มาให้การเทรนนิ่งให้กับคุณครู ต้องยอมรับจริงๆครับว่าคุณครูการศึกษาพิเศษเนี่ยเหนื่อยแล้วก็ทุ่มเทแล้วก็มีความเสียสละอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการเติมเต็มในการพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้ของคุณครูนั้นให้สมบูรณ์แบบมากที่สุดประเด็นสุดท้ายก็คือในเรื่องของสภาพแวดล้อมในการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนนะครับที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทั้งในเรื่องของห้องเรียนในเรื่องของสื่อในเรื่องของ Universal Design ต่างๆที่จะต้องเหมาะสมนะครับกับสภาพนะครับของนักเรียนเป็นรายบุคคลแล้วก็ต้องมีความปลอดภัยด้วยนะครับนอกจากนั้นก็รวมไปถึงในเรื่องของสภาพแวดล้อมในการใช้ชีวิตร่วมกันนะครับเป้าหมายของผู้ปกครองในการส่งลูกที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษเข้ามาในโรงเรียนนั้นก็หวังเพื่อที่จะให้ลูกๆนั้นได้มีโอกาส อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขวันแรกที่ผู้ปกครองเข้ามา นำลูกมาฝากให้กับทางโรงเรียนนั้น ผู้ปกครองมาด้วยความหวัง ผู้ปกครองมาด้วยความมุ่งมั่นว่าโรงเรียนจะสามารถดูแลสามารถที่จะพัฒนาลูกของเขา ให้ดีกว่าเดิมได้ 25 ปีนะครับที่โรงเรียนเกษมพิทยาได้มุ่งมั่นแล้วก็ทุ่มเทในการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษนะครับต้องเรียนตรงๆเลยครับว่าอัลฮัมดุลิลละห์ครับเราเริ่มต้นจากเด็กไม่กี่คนนะครับ 2-3 คนในรุ่นแรกนะครับขณะนี้นะครับเรามีนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทั้งโรงเรียนทั้งสิ้น 80 กว่าคนซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่มากพอสมควรเรารู้สึกภาคภูมิใจ นะครับเรารู้สึกอิ่มเอมกับสิ่งที่เราให้กับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษก็คือในเรื่องของการเข้าถึงระบบการศึกษาที่ดีแล้วก็มีคุณภาพสิ่งที่เรามีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งก็คือเราสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับน้องๆได้สามารถเข้าถึงการศึกษาที่ดีแล้วก็มีคุณภาพได้ ได้ทำให้น้องๆได้มีโอกาสในการใช้ชีวิต ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขแล้วก็มีที่ยืนในสังคมและเป็นที่ยอมรับกับคนโดยทั่วไปด้วย
จากวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่นของผู้บริหารนั้นนำมาสู่การปฏิบัติเพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์และเกิดประโยชน์สูงสุดกับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษได้นั้นหัวใจที่สำคัญเลยนะคะคือครูผู้สอนที่มีบทบาทสำคัญยิ่งเพราะเปรียบเสมือนเป็นตัวเชื่อมระหว่างบ้านกับโรงเรียนเรามาเรียนรู้กันว่าการจัดการศึกษาสำหรับผู้พิการหรือนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษนี้ใช้นวัตกรรมหรือใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบใดที่เหมาะสมต่อการพัฒนานักเรียนให้ตรงตามศักยภาพและคุณครูจะต้องมีเทคนิคดูแลและปรับพฤติกรรมนักเรียนอย่างไรกันบ้างค่ะ
การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนเกษมพิทยาแผนกอนุบาลนะคะ นวัตกรรมที่เราใช้อะค่ะมีทั้ง HighScope นะคะ Whole Language ภาษาธรรมชาติ แล้วอีกหนึ่งนวัตกรรมที่เราใช้ก็คือ Project Approach นะคะ ซึ่งนวัตกรรมต่างๆ เหล่านี้ค่ะ เรานำมาจัดการเรียนการสอนนะคะ ทั้งในเด็กปกติแล้วก็เด็กๆที่มีความต้องการพิเศษนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้ภาษาผ่านธรรมชาตินะคะ แล้วก็เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ เด็กๆได้ทักษะทางสังคม อารมณ์นะคะ แล้วก็ทักษะทางด้านสติปัญญาพัฒนาการทางด้านภาษาไปพร้อมๆกันค่ะ โรงเรียนเราอะนะคะเป็นการเรียนการสอนที่เป็นกิจกรรมเรียนรวมนะคะ เด็กๆนะคะก็ทำกิจกรรมบูรณาการ 6 กิจกรรมหลักเช่นกันนะคะ ทั้งนี้ค่ะแผนกอนุบาลของเรามีการจัดทำ IEP เฉพาะเด็กเป็นรายบุคคลนะคะ ดูถึงพัฒนาการแล้วก็ตั้งเป้าหมายร่วมกันระหว่างโรงเรียนครอบครัวนะคะ ว่าเราจะพัฒนาน้องเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่นะคะ หลักๆเลยเนี่ยเราจะดูเด็กนะคะเพื่อพัฒนาการทั้ง 4 ด้านไปพร้อมๆกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกาย อารมณ์จิตใจสังคม และสติปัญญาค่ะ ในส่วนของคุณครูเองอะนะคะ ก็มีการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการไปศึกษาดูงานที่มูลนิธิสถาบันแสงสว่างนะคะ มีวิทยากรเข้ามาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับการดูแลเด็กที่มีความต้องการพิเศษนะคะ รวมไปถึงการอบรมต่างๆ ทั้งนี้ค่ะ อย่างที่บอกไปว่าโรงเรียนของเราอะค่ะไม่ได้ทำงานเฉพาะคุณครูอย่างเดียว แต่ว่าเราทำงานร่วมกันทั้ง 3 ฝ่าย บ้าน โรงเรียนแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เราได้มีการวางแผนร่วมกัน แล้วก็ได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อที่จะพาเด็กๆแต่ละคนนะคะไปให้ถึงเป้าหมายของเขา ซึ่งเด็กแต่ละคนเนี่ยค่ะมีความแตกต่างระหว่างบุคคลทีนี้ค่ะ เราจะต้องดูว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยมีความต้องการด้านไหนที่เป็นพิเศษที่เราต้องส่งเสริมเขานะคะ เราก็จัดกิจกรรมทำ IEP แล้วก็จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับเขาให้ได้ครบทุกพัฒนาการตามความต้องการและบริบทของตัวเด็กๆเอง แล้วก็บริบทของครอบครัวค่ะ
ได้สัมผัสเด็กๆหลายกลุ่มหลายประเภท เช่นออทิสติกดาวน์ซินโดรมทำให้เห็นพัฒนาการของเด็กๆหลายกลุ่ม ซึ่งเด็กๆแต่ละประเภทเนี่ยจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปตามกลุ่มอาการ และมีความน่ารักพิเศษเฉพาะของพวกเขา เริ่มต้นจากบุคคลที่อยู่ใกล้ตัวเด็กๆต้องยอมรับก่อนว่า เขาเป็นเด็กที่มีความต้องการพิเศษ และเชื่อมั่นว่าเขาสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้ เมื่อทุกคนยอมรับแล้วเนี่ยก็จะเกิดความเข้าใจ แล้วก็จะเกิดความร่วมมือระหว่างบ้านและโรงเรียน มองเห็นภาพในการพัฒนาเด็กๆไปด้วยกัน ไปในทิศทางเดียวกัน ปัญหาหลักเกี่ยวกับเด็กๆที่มีความต้องการพิเศษนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงของช่วงวัยค่ะ โดยเฉพาะด้านอารมณ์ เด็กๆจะมีปัญหาที่สำคัญ จึงทำให้เกิดพฤติกรรม พลังบวก การร่วมมือกับภาวะต่างๆของเด็กๆเนี่ยสำคัญมาก เช่น การกอด การจับมือ การรับฟัง และการเสริมแรง การเสริมแรงนะคะ อย่างเช่นเป็นคำชม เพื่อให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาปรับเปลี่ยนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี เวลาที่เขาเกิดภาวะทางอารมณ์ขึ้น เขาจะได้รู้ว่าเขาสามารถควบคุมและปรับพฤติกรรมของตัวเขาเองได้ค่ะ เมื่อเห็นเขาเติบโตไปตามวัยเลื่อนระดับชั้นขึ้นไป เวลาที่เรามองเขาไปเนี่ยเราเห็นเขาโตขึ้น รับฟังยอมรับอะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้นเนี่ยทำให้เรารู้สึกภูมิใจแล้วก็มีกำลังใจในการที่จะพัฒนาหรือว่าต่อยอดเด็กๆในกลุ่มนี้ต่อไปค่ะ
จะเห็นได้ว่าบทพิสูจน์ที่ชัดเจนของการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ จนประสบความสำเร็จในวันนี้ ล้วนเกิดจากการทำงานร่วมกันระหว่างครูและผู้ปกครองรวมถึงพ่อแม่ แม้บางครอบครัวมีลูกที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการเรียนรู้ของลูกได้เลย เพราะในปัจจุบันเราสามารถส่งนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เข้าสู่ระบบการศึกษาได้หลากหลายมากขึ้น Ramadan Journey จึงขอแสดงความยินดีกับความเสียสละของคุณครูทุกท่าน และขอเป็นกำลังใจให้คุณครูทุกท่าน ให้มีความเจริญก้าวหน้าในวิชาชีพครูต่อไปค่ะ